ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ ทุกวันฉันพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ฉันกล้าที่จะแตกต่างและโดดเด่น ความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้ของฉัน ฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้ชมของฉันเสมอ ฉันเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตัวเอง ฉันมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะแบ่งปัน ฉันเปิดใจรับฟังคำติชมเพื่อพัฒนาตัวเอง ฉันมีพลังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงผ่านเนื้อหาของฉัน ฉันไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันแข่งกับตัวเองเท่านั้น ฉันมีความอดทนและมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงาน ฉันกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆเสมอ ฉันเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ความซื่อสัตย์คือหัวใจสำคัญในการสร้างเนื้อหาของฉัน ฉันมีความเข้าใจลึกซึ้งในกลุ่มผู้ชมของฉัน ฉันสร้างคอนเทนต์ด้วยความรักและความตั้งใจ ฉันมีความสามารถในการสื่อสารที่โดดเด่น ฉันเห็นคุณค่าในทุกขั้นตอนของกระบวนการสร้างสรรค์ ฉันกล้าที่จะเป็นผู้นำทางความคิด ฉันมีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดีกับการเปลี่ยนแปลง ฉันสร้างผลกระทบเชิงบวกผ่านงานของฉัน ฉันมีพลังในการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น ฉันมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง ฉันเติบโตจากความท้าทายทุกรูปแบบ ฉันมีมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ในการนำเสนอเรื่องราว ฉันสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่นผ่านงานของฉัน ฉันมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอ ฉันมีความรับผิดชอบต่อเนื้อหาที่ฉันสร้าง ฉันมีความสามารถในการสร้างความประทับใจที่ดี ฉันมีความสามารถในการสร้างความสมดุลระหว่างคุณภาพและปริมาณ ฉันมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์ใหม่ๆ ฉันมีความสามารถในการสร้างสรรค์ที่สร้างแรงบันดาลใจ